ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับเวลานี้ท่านทั้งหลายได้สมาทานศีลสมาทานไปกรรมฐานแล้วนกต่อไปขอให้ท่านทั้งหลายพยายามตั้งใจสนับคําแนะนําในการเจริญระกรรมฐานวันนี้ก็จะว่ากันถึงเรื่องพระสกิทาคามี ในด้าการตัดความโกรธพระเสกิธาคามีนี่ยังไม่ตัดแท้นีครับเป็นการบรรเทาความโกรธวิธีบรรเทาความโกรธได้พูดมาแล้วในวันก่อนถึงกระสินสี่อย่างนี่มาพูดกันเรื่องกระสินนี่ความจริงมันก็เหมาะสำหรับบุคคลบางคน บางคนที่ไม่พอใจในกสินก็มีเพราะบางท่านเห็นว่ากสินนี่มีความเข้มแข็งเกินไปเห็นว่าเป็นการไม่เหมาะไม่สมกับใจคนตนเองแล้วบางท่านก็กลัวกสินเพราะความจริงคำว่ากสินผมฟังมาเยอะ นักปฏิบัติเพื่อกมาฐานบางคนพอบอกว่าเจริญกระสินเท่านั้นแหละทำท่าตาพองทำตาพองทำตาใหญ่เออะไวๆเห็นว่าสมเห็นว่าหนักเกินไปสำหรับจิตใจคนอันนี้มันก็เป็นของแปลกสำหรับเพื่อกมาฐานนี่พอประธานอภัยในียรับ ที่ผมต้องปรารภตัวสักนิดหนึ่งพระพุทธเจ้าท่านห้ามว่าการเทศเนี่ยจงอย่าปรารบตัวตนเองหรืออย่าปรารบบุคคลที่ฟังแต่นี่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องปฏิบัติถ้าพูดกันตรงไปตรงมาสำหรับเรื่องกรรมฐาน40ผมเคยลองฝึกมาทั้งหมด แล้วก็มหาปฏิปทานาสูตรทั้งหมดผมฝึกทั้งหมดกรรมฐานสี่สบนี่ผมฝึกครบสี่สตั้งแต่บ,บรรษาที่สองมหาปฏิปทานาสนสูตรนี่พอทำกรรมฐาน40มาจับมหาปฏิปทานาสูตรก็เลยเป็นของง่ายไปหมดทำเดี๋ยวเดียวก็เสร็จคำว่าเสร็จก็คืออารมณ์จบ แต่ว่าผมไม่ได้หมายว่าผมเป็นพระราหันในเครารบตอนนั้นไปเรื่องการฝึกฝึกจุดใดที่ในกรรมฐานสี่สที่ท่านว่าไว้ว่าชีอถึงฌานไหนเป็นสำคัญเอาจะหาออุอตริมนุสธรรมก็ยอมอุตริมนุสธรรมถ้าไม่มีในตนอดท่านปรับเป็นบัติปราชิกถ้ามีในตน ไม่เห็นพระพุทธเจ้าปรับตรงไหนนี่ผมพูดกับท่านที่เป็นนักปฏิบัติด้วยกันคนนอกทุ่งนอกท่าผมไม่ได้พูดด้วยเพราะผมจะบอกว่ากรรมฐานทุกกองที่ท่านทำว่าจบจุดไหนผมพยายามทำจบจุดนั้นแล้วก็มหาติปฐานสูตรท่านว่าทำจุดจบจุดไหนผมทำจบจุดนั้น นกระทั่งมีอารมณ์ชินก็ไม่เห็นว่ากรรมฐานกองไหนที่มีความสำคัญกว่ากันไม่ต้องไปทำตาใหญ่ตาโตก็แก้แค่อารมณ์ให้ทรงสมาธิหรือเป็นปัญญาเหมือนกันนี่เรื่องความจริงมันเป็นอย่างนี้แต่ถ้าว่าสำหรับท่านที่หนักใจเรื่องกสินก็มาว่ากันใหม่ จะบรรเทาความโกรธก็ต้องใช้พรหมิหารสี่ใจของท่านทรงอยู่ในพรหมิหารสี่เป็นปกติความจริงคนที่มีกำลังใจทรงพรหมิหารสี่เป็นปกตินี้เป็นคนที่มีใจสบายมากมันมีความสุขแบบบอกไม่ถูกละคุณนี่มันมีความสุขจริงๆครับ ไม่เชื่อท่านลองทำดูเถอะหาว่าท่านจะย้อนถามว่าแล้วก็ลุงตาที่โพดิทำแล้วหรือยังก็อย่าลืมว่าทำครับเพราะมีหารสี่ก็อยู่ในกรรมฐานสี่สิบคนที่ไม่พรหมมไม่มีพรหม,ม,ม,รม,มหารสี่ระจาใจศีลมันก็ไม่มีสมาธิมันก็ไม่มีปัญญามันก็ไม่มี เรียกว่าไม่มีเลยก็ไม่ได้มีปัญญาเหมือนกันแต่ปัญญามันเลวคือปัญญาคิดไปในด้านเลวไม่ไม้ได้คิดดีคิดชั่วคิดหาความทุกข์สมาหรบบคนนี้ทรงพรวมหาร์สี่นี่จิตใจจะทรงวยความปกติถ้าเราเป็นปุถุชนคนธรรมดาผู้หนาแน,น่นไปด้วยกิเลสมีพรวิหารสี่เล็กน้อยใจเข้าเป็นสุข ยังพ่อแม่ทุกคนครูบาอาจารย์ทุกคนของสิทธิพ่อแม่ของลกูกครูบาอาจารย์ของสิทธินี่ทุกท่านมีพรหมีหันสีทั้งหมดถ้าไม่มีพรหมีหันสีท่านก็เลี้ยงเรามาไม่ได้ท่านก็สอนเรามาไม่ได้เว้นไว้แต่เราจะเปะ็นคนอักตัญอยู่ไม่รู้คนคนเท่านั้นที่จะหาว่าครูบา,าอาจารย์อคกติบ้างรักํำเอียงไม่เที่ยงท่านบ้าง ถ้ามันจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็ต้องมองดูตัวเราว่าเราเลวแล้วเราดีไม่มีครูคนไหนไม่มีอาจารย์คนไหนไม่มีพ่อแม่คนไหนที่อยากะจากะคติคันโลกแล้วลูกศิษย์ครูบาอาจารย์ทุกคนต้องการให้ลูกศิษย์ได้ดีเว้นไว้แต่ว่าลูกศิษย์มันจะเป็นเผ่าพันธุ์ของเทวทัตเท่านั้นที่มีจิตมุ่งมองเห็นคนอื่นเป็นคนเลวไปหมด ท่านเลวอย่างนี้พระพุทธเจ้าท่านก็ขับอย่างพระเทวทัตพระพุทธเจ้ามีพระมหากรุณาธิคุณท่านบอกว่าเรารักราหุลลูกชายของเราเท่าใดเราก็รักเทวทัตก็เท่ากราหุลเห็นไหมแต่ถ้าว่าเมื่อเทวทัตทาผิดก็ต้องลงโทษนี่เป็นเรื่องธรรมดาเะปล่อยให้คนชั่วทรงตัวอยู่ได้ยังไง ในสำนักของเรามีไหมคนอักตันยูไม่รู้คุนคนมีไหมถ้าจะมีหรือไม่มีคนสังเกตดูกันได้คนอักตันยูไม่รู้คนคนเนี่ยมีแต่ความเร้าร้อนหาความสุขกายสุขใจไม่ได้มีความทะเยอะทะยานผิดปกติอยากจะทำอะไรให้มันดีอยากจะทำอะไรให้มันเด่น เห็นดีกว่าเขาดีกว่าเขานั่นแหละคนเลยยำไม่ว่าถึงพอมีหมันสีแม่งของง่งายๆนี่ครับของไม่ยากองขี้เกียจพูดมากพูดทำมันยากกับพูดได้แต่มันจะเกิดประโยชน์อะไรธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาทัมพุทธเจ้าเป็นของไม่ยากใจเราเราคิดอยากให้ชาวบ้านเขารักเราหรือว่าเราอยากให้ชาวบ้านเขาเป็นศัตรูกับเรา เราใจตาเราของเราไปที่ตั้งผมว่าถ้าคนไม่บ้านี่ผมใช้ศัพท์ธรรมดานะภาษาไทยไแท้ๆไอ้แบบใช้สมบัติสำนวนนีคนฟังย,งยากๆผมไม่อยากจะพูดเพราะพ่อผมก็เป็นคนไทยแม่ผมก็เป็นคนไทยผมก็เกิดในประเทศไทยผมขอพูดอย่างคนไทย ผมคิดว่าคนนั้นถ้าไม่บ้าแล้วก็ทุกคนมีความรู้สึกว่าเราต้องการเป็นที่รักของคนทั้งโลกอย่าลืมนะผมว่าคนไม่บ้าเนี่ยก็มีความรู้สึกอย่างนี้รมพรมิหารสี่ข้อที่สองให้บอกเมตตา,ากรุณาความสงสารปรารถนาในการเกื้อกูลให้มีความสุข นี่คุณลองคิดดูว่าคุณมีความรู้สึกเป็นยังไงว่าคุณต้องการให้คนในโลกนี้เขาสรงเคราะห์คุณหรือว่าต้องการให้คนในโลกนี้เขาตัดขาดจากคุณนี่ถ้าผมก็พูดใหม่ก็ต้องพูดเป็นเก่าสิคงคิดว่าถ้าคุณไม่บ้า คุณก็ต้องการให้คนทุกคนในโดกนี้เกื้อกูณซึ่งกันและกันแม้แต่ตัวเราและเราสำหรับเขาต่การข้อดีสี่เรานั่งนึกดูว่าถ้าเราได้ดีแล้วต้องการให้พวกมาอิจฉาดิสิยาเราไหมหรือว่าให้เขาสำหรับสนุนความดีของเรา ตอนนี้ก็ท่องขอตอบว่าถ้าคุณไม่บา้าคุณก็ต้องคิดว่าถ้าเราได้ดีเราก็ต้องการให้เพื่อนเห็นความดีของเราว่ามีประโยชน์แล้วก็สนับสนุนในความดีแล้วก็อยากให้เพื่อนทําความดีตามเรานี่หมายถึงว่าถ้าคุณไม่บา้าถ้าคุณบา้าผมก็หมดทางแก้แการที่สี่ อุเบกขาวางเฉยคืออารมณ์ที่มันเกิดขึ้นมากับกฎธรรมดาสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้คือนหนึ่งชาติพุทธค้าความเกิดขึ้นมาแล้วมันต้องทุกข์เพราะการทำมาหากินจะต้องทำกินกันเป็นปกติเพราะการทำกินมันต้องเลยไม่ทำกินมันไม่มีกิน สองชะราปีทุกขาเมื่อความเกิดขึ้นมาแล้วมันต้องแก่ถ้าไม่แก่มันก็เป็นเด็กคลานไม่ได้พลิกไม่ได้อยู่ีมันต้องแก่เกิดนานวันแก่นานแก่มากเกิดน้อยวันแก่น้อยมันก็แก่มาทุกเวลาทุกวินาทีมาความป่วยไข้ไม่สบายเกิดมาแล้วมันก็ต้องป่วย ร่างกายเป็นโรคนี้แทงพระพุทธเจ้ากล่าวว่าร่างกายเป็นหลังของโรคในเมื่อร่างกายมันเป็นรังของโรคมันก็ต้องป่วยป้าพังคุณหนังท่านบอกว่าร่างกายของเราจะต้องปอ่วยเน่าไปธรรมดาเพราะนําปทุกขังเกิดมาแล้วมันก็ต้องตายนี่ต่อมาแล้วก็มานหนังนึก ว่าอารมณ์ของโลกคนที่เกิดมาในโลกนอกจะเกิดแก่เจ็บตายแล้วมันยังมีอะไรอีกก็มีอารมณ์ที่ขัดคอขัดใจที่คนเขาทำไม่ถูกใจเราเมื่อทูตธาติเป็นของใช้สอยเครื่องอุปโภคบริโภคที่ไม่ถูกใจเราแม่งแก่ข้ขามคราบ้านใกล้จะพังเพราะมันเก่าเสื้อกางเกงม่ยาขาดเพราะมันเก่า ถ้าตังที่มีไว้มันใกล้จะหมดเพราะเราใช้มันไปมากอันนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาของโลกณควาถ้ามีลาบลาบเกิดขึ้นลาบมันก็เสื่อมหมดมันหมดไปก็ใช้มันเขาตั้งให้เรามียศได้เขาก็ถอนได้คนเขานินทาเราได้เขาก็สรรเสริญได้ เรามีสุขโลกีวิสัยมันก็มีทุกข์ได้อาการทั้งหลายแหล่ที่พูดมาแล้วนี้ทั้งหมดถ้าไม่เกิดขึ้นกับใจเขาพูดใหม่ดีไหมว่าคุณไม่บาคุณจะไม่หนักใจมันเลยทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นของธรรมดา ถ้าเราเกิดมาในโลกแล้วเราหลีกเลี่ยงไม่ได้คนที่ต้องการฝืนแม่การอย่างนี้ปรากฏก็คือคนบ้าฝืนยังไงมันก็ฝืนไม่ได้ความจริงนี่คนจะคิดว่าเอผมก็คงจะบ้ามากนะขึ้นท้ายก็บ้าลงท้ายก็บ้าถ้าคุณพูดอย่างนี้ผมยอมรับคุณว่าผมเนี่ยเป็นคนบ้ามาแล้วสองแบบ คือเมื่อตอนหนุ่มๆผมยังไม่บวชเรียว่าบวชใหม่ๆตั้งแต่เกิดวันเกิดก็แล้วกันตั้งแต่วันเกิดมันก็จะถึงวันบวชบวชแล้วยังไม่แก่นักตอนนั้นผมก็บ้าผมบ้าเกาะผมเกาะดะผมเกาะพ่อเกาะแม่เกาะพี่เกาะน้องเกาะญาติผู้ใหญ่เกาะทรัพย์สินดีไม่ดีย่อมไปเกาะลูกสาวชาวบ้านก็ขอให้ ไม่ใช่ย่องหรอกบางทีวิ่งไปเลยเห็นก็แต่งตัวชอบใจสวดทรงดีวิ่งตามส่งมันย่อง,ย,องออย่องขอนโชว์หน่อยนั่นไม่ย่องย่องไปไม่ย่องจะไปเกาะเขาทีดีไม่ดีพอทันแคเข้าวหามตบหน้ากขาบงดาเขาบางสบายกลับบ้านสบายเชื่อใจนิดนั่นพระผมบ้าตอนนั้นบาอย่างมากพวกคุณที่เอาบาดมันไม่ทันผมหรอก ไม่ใช่ยาวแก่มาอดนี่ผมรู้พกคุณเนี่ยบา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 ลักบาโลบาโกรดบ้าหลงบาไม่ทันผมไอ้ผมเนี่ยมันบารักรักนี่บบามากแ้่โลบไม่เคยบาฮะเพาชอบแจกเพื่อนขโมยปราหมึกแจกเพื่อนมาตั้งแต่เด็กมีอะไรกินนิดกินหน่อยกินคนเดียวไม่ได้แช่ว่าทั้งญาติผู้ใหญ่บางคนท่านดำนิ ว่าไอ้นี่นะกินคนเดียวไม่ได้ต้องเผื่อหมาอยู่เลยแต่คุณพ่อคุณแม่ทำไมดูเพราะช่างมันสิทธิ์ของมันมีเท่านั้นมันจะไปแบ่งกับใครก็ช่างของกินมีท่านแบ่งเป็นส่วนเอากันนมมาไปคนละถ้วยถ้วยเท่ากันหมดเล็กโตกินเท่ากันถ้าว่าเท่ากันนี่หมายว่าต้องพออิ่มเพ้วส่วนใหญ่ท่านจะทำให้เกินไว้เสมอ ผมมีคงก็ไปแจกเพื่อนในสิทธิในส่วนที่เขาเป็นของผมญาติผู้ใหญ่บางคนท่านว่าเอาถ้าว่าไอ้นี่จะกินต้องเผื่อชาวบ้านตัวเองก็ไปทันจะอิ่มคุณแม่ท่านบอกช่างมันช่างมันของของมันมันมีสิทธิ์เท่านั้นมันมาเอาอีกไม่ได้จะแบ่งกัคใ้าก็ช่างมันจะไม่กินเลยให้เพื่อนกินทั้งหมดก็ช่างนี่มาเรื่องความโลภนี่ผมบ้านน้อยไปนิดหนึ่งเรื่องความรักนี่บ้ามาก มาถึงได้ความโกรธว่าบ้าพอกับความรักนี่ผมเกาะมันมานะบ้าพอความรักผมบ้าจริงๆความโกรธจนผมบ้าเต็มขั้นเลยคุณถ้าใครทําให้ผมโกรธโดยไรเหตุไรผลที่ผมไม่มีความผิดผมจะต้องหาทางตอบสนองให้ได้ที่เรียก,กันว่าพยาบาท ถ้าทำไม่ได้ผมจะยอมตายซะดีกว่ามีความโกรธผมเต็มขั้นเลยคนเต็มจริงๆผมว่าไอ้บ้านตัวนี้พวกคุณมันบ้านน้อยกว่าผมนะผมยิงคนกลางคืนไม่ได้ผมต้องยิงกลางวันยิงรับหลังไม่ได้ผมต้องยิงต่อหน้ายิงนอกบ้านไม่ได้ผมต้องขึ้นไปยิงบนบ้านนี่ คนจะมาเลวตามผมนะนี่ผมเอาเลวโอดคุณว่าผมเนะี่ยมันบ้ามาพอแล้วก็ไอ้บ้าโมหะความหลงก็ไม่ต้องพูดละถ้ามันรักได้มันโกรธได้มันก็ม,มีโมหะมันก็หลงนี่บ้าถ้าใครว่าผมบ้าผมรับผมเจ้าโชว์มาพอเจ้าโชว์จนเบือ่อเวลานี้นึกถึงภาพนั่งขึ้นมามาะไรมันอยากจะอาจเจียน เห็นคนแต่งตัวสวยๆผิดปกติในใจสะอึกขมาทันทีมันชักจะติดคอมันจะอาเจียนเพราะอะไรมันร่างกายของคนทุกคนเนเยวเ่องนึกว่ามันดีไปเถอะสกปลกบอกไม่ถูกเลยคุณเหม็นหงเหม็นหังอไรเไม่ได้ความให้เวลาบางตอนใหม่ๆพูดกับแกแกพูดอ่อนหวานนั่นนะเข้าเจอคำสำราญเข้าเห็แล้วผมเปิด พอผมต้องการของดีนี่มันไม่ดีเพราะว่าโปดตี่ให้ที่ไปทำรายคนเพราะเขาโกงผมก่อนผมไม่กินเหล้าเมายาไม่สุบรุรีไม่กินเบียรอะไรพมก็ไม่กินคุณแม่ให้ภาวนาว่าพุโทโธเป็นปกติผมก็ทำถึงวันพระท่านรักษาสีนุโบสดผมก็รักษา แต่ถ้าว่าอย่าโกงองก่อะผมไม่โกงใครแต่ใครอย่าโกงองก่อนแต่โกงแล้วในตอนก่อนผมจะน,นิ่งเฉยทําให้กลัวเขาแต่ถ้าถึงที่สุดเมื่อไรคนนั้นต้องต้องจมดินเมื่อนั้นนี่ผมบ้าเต็มที่นะมาบ้าตอนนี้บ้าไปบ้ามามันบ้าเต็มภาคผมในที่สุดมาบทแล้วเจอหลวงพ่อปานท่านสอน ก็เลยบ้าใหม่ในนี้มาบ้าละความรักบ้าละความโลภบ,บ้าบัละความโกรธบ้าละความหลงจงกระทั่งในนี้มันก็ละยังไม่หมดอ่ะมันแม้มันละกัมนมาตั้งหลายสิบปีละสี่สิบปีกว่านี่ยังไม่หมดเลยคุณมันจะหมดได้ยังไงนี่เมื่อคันห้าย,ยังมีอยู่โอ้โหละยังไงล่ะคุณ เห็นไมละ่ะวัดวารามไม่กี่ปีล่อท่านร่มรู้ราไปหมดพอตั้งกองทุนเขาหน่อยจะแจกของสาธารณประโยชน์โโหเข้าเครื่องของเครื่องมือซึ่งใช้เต,มต็มวัดเต็มวาอย่างนี้เขาเรียกว่าบารลื่อดีนี่มันจะหมดได้ยังไงในเมื่อมันมีคันห้าแต่คันท้าหมดเมื่อไราผมก็อาจจะหมดก็ได้ไม่หมดก็ได้ ตายแล้วผมอยากไปนรกผมก,กว็ไปนรกอยากไปสวรรค์ผมก,ก็ไปสวรรค์อยากไปพรหมก,ก็ไปพรหมก็ไปพรหมอยากไปนินพานผมก็ไปนิพานสุดแล้วแต่มันอยากตอนนั้นมันอยากไปทางไหนก็ไปทางนั้นนี่พูดวันนี้เลยไม่ต้องรู้เรื่องกันนี่มาที่เรื่องตตดความตตดความกโกรธวันนี้กโกรธโกรธแล้วก็ทรงพม,มีหันสีที่พระพูดมันนี่แหละพูดให้เข้าใจ ว่าอารมณ์ใจของคนมันบ้ามาแล้วเหมือนกันตอนนี้มาพูดเึงตัดความโกรธว้ง่ายๆนิดเดียวคนณทีก็ถามไว้ตัวดิช่างมันช่างมันช่างมันมันด่าก็ช่างมันมันว่าก็ช่างมันมันชมก็ช่างมันมันสนิจก็ช่างมัน เขาอะไรมาให้ก็ช่างเขาไม่อะไรมาให้ก็ช่างไอ้คาว่าช่างในที่นี้มันในความหมายว่าอากตันอยู่คือว่าถือว่าเขาให้ก็ดีไม่ให้ก็ดีหมดเรื่องไม่ใช่โกรธที่บอกว่าช่างมันนะดันไปโกรธเขาไม่ถูกเป็นอนุวาณดับแรกแล้วก็ทรงพรมิหานสีลืมตาขึ้นมากว่าจะหลับ จิตคิดไว้เสมอว่าเราจะเป็นมิตรทีดีสำหรับคนทั้งโลกเห็นไหมไม่คิดเป็นศัตรูของใครทั้งหมดเห็นหน้าใครก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเขาแยกเขี้ยวเขาใส่แี่ก็นึกว่าเราไม่ใช่หมาไม่มีเขี้ยวช่างเห็นหน้าคนก็ยกมือไหวรักหมด แต่ไม่รัก้ตยกิเลสนะรักด้วยความปราณีข้อดีสองกรุณาสงสารคิดว่าเออเราเกิดมาในโลกอย่าทําตนให้เป็นคนโลกโลกไร้ประโยชน์เลยเกิดมาแล้วก็ทําทความดีมันสะบ้างนั่นก็คือหาทางเกื้อกูลแก่บ,บุคคลที่คนจะให้นะให้ดูคนหน่อยนะ พระพุทธเจ้าทำไวอย่างนั้นอันดับแรกสําหรับคนชั้นต่ําใจยังต่ําที่เป็นปฏิชนเลือกคนเฉพาะคนที่คนให้ดูตัวอย่างาพ,าพระพุทธเจ้าเพระพรพุทธเจ้ามาได้ทรงให้ด่ท่านเลือกคนให้ท่านคิดว่าสิ่งที่ท่านให้เขารับไปแล้วจะมีประโยชน์ไหมถ้ามีประโยชน์กับเขาท่านให้ถ้าให้แล้วไม่มีประโยชน์ไม่ควรให้ อย่างหนังสือผมคือหนังสือหลวงพ่อปานลนของที่ผมแจกกันเหมือนกันของแจกไปเป็นวัตถุซะเยอะไปวางทิ้งกันเราทำเกืบตายหนังสือของหลวงพ่อปานผมเคยแจกคนใกล้วัดสองร้อยเด่มเศษผมจำได้แจกฟรีตั้งแต่ปีพศ2 5 1 5เป็นต้นมาแค่สิบหจำไม่ได้นะจนทั้งถึงปีพศ2 5 2 1 ผมเคยไปถามบางคนบอกยังไม่ได้อ่านเลยบางคนบอกอ่านไปสองสามหน้าไม่มีเวลาอ่านเห็นไหมว่าคนที่ไม่ควรจะให้เนี่ยแต่คืนให้ไปลวสภาพมันเป็นอย่างนี้เราต้องลงทุนลงหล่อนแรงต้องใช้ปัญญาต้องใช้เงินใช้ทองกว่าของมันจะเกิดขึ้นมาได้แต่ให้ไปแล้วเขากลับไปทิ้งให้มันไรประโยชน์ ต้องซื้อเล่มนี้บงครั้งหนึ่งขึ้นราคาถึงร้อยบาทเมื่อเวลาเดียวขาดไปม,มีไม่มีจำหน่ายในที่สุดก็ต้องรีบทำขึ้นมีโยงผู้หญิงคนหนึ่งผมเริ่มชื่อเสร็จแล้วแปจดหมายเพาะเพาะแกะจดหมายมาบอกว่าต้องรีบพิมพ์ไม่งั้นจะแย่เวลานี้เขาขึ้นราคาเร่นมน0าร้อยบาทแล้วเราขายยี่สิบสาสิบบาท เจ๊กมานั่งดา่าว่า50บาทจะไม่แพงทาไม่ขายถูกเขาตัดราคาเขาแล้วก็บอกว่าเราต้องการแต่ทุนเท่านั้นให้มันหมุนเวียนได้ไม่ต้องการไปสร้างตึกอันนี้ต่อไปเรามีความสงสารเครือกูลนี่เราคิดหรือเปล่าว่าไอ้การสงสารทำยังไงร,ราเป็นคนไม่รกโรค อะไรที่เราจะช่วยเขาได้เราคิดว่าพอลืมตาขึ้นมาก็ยันหลับคิดไว้เลยว่าอะไรที่ช่วยได้เราจะช่วยทุกอย่างถ้าไม่เกินวิสัยของเราอย่าให้อารมณ์ความรักกับสงสารไม่ขาดจากจิตแล้วก็มุทุตาจิตอ่อนโยนมองความดีของคนอื่นอย่ามองความชัว่วแต่ตัวเองมองความชั่วของตัว คนอื่นมองความดีว่าคนนี้เขาดียังไงเขาจะมีความสุขคนนี้ก็าํำยังไงจึงร่ํารวยคนนี้ก็าทำยังไงยังเป็นที่รักของคนทั้งหลายคนนี้ก็าทำยังไงร่างกายจึงไม่มีโรคอะไรก็ตามเห็นเขาดีตรงไหนตามดีด้วยดินดีกว่าความดีทําตามไปเลย ตั้งอกตั้งใจทําความดีตามเขาแต่เขาโกงโรวยอย่าไปโกงตามเขานะน้มันชั่วนี่อารมณ์ความวางเฉยเฉยยอมรับนับถือก็คงธรรมดาตามที่กล่าวมแล้วในตอนตอนอนะ้นก็เบีขาเนี่ยวางเฉยเขาถ้าเขาอยากเยนดาเาก็เฉยเขาจะชมก็เฉยยิ้มยิ้ม ด้ก็ยิ้มชมก็ยิ้มยิ้มเป็นเครื่องปลอบใจแก่ก็ยิ้มโวยก็ยิ้มของรักของชอบใจพัดไปก็ยิ้มความตายจะมาถึงก็ยิ้มยิ้มเพราะใดเพราะเรามีเบิขาวางเฉยรู้อยู่วันจะต้องเป็นอย่างนั้นรวมความว่าเราจะตัดความโกรธก็ต้องอาศัยพรหมีหารสี่ประการ ถ้าอารมณ์พรหมิหารสิบราการมันไปจําอยู่ในใจเป็นปกติถ้าความโกรธมันจะโผล่มาตรงไหนล่ะมันจะยื่นหน้าเข้ามาในช่องไหนคิดแล้วคิดไปได้ว,ว่าโกรธก็ตายไม่โกรธก็ตายเราตายอย่างคนไม่โกรธดีกว่าใจเรามีความสุขถ้าเราไปตายอย่างคนที่มีความโกรธเราก็พังสิ ังเพราะอะไรเพราะไอ้ความโกรธมันเป็นของไม่ดีถ้าเราโกรธขึ้นมามันก็ไม่ดีเพราะโกรธไม่ดีนี่เราเป็นคนก็เป็นคนไม่ดีถ้าเราตายเป็นผีก็กลายเป็นผีไม่ดีเราไม่เอาเป็นคนดีตามคติของพระพุทธเจ้าดีกว่าแต่จงอย่าเป็นคนดีตามคติของคนเรลว ท่านน,นหลายทรงอารมณ์ใจไว้ได้อย่างนี้เป็นปกติชื่อว่ามีฌานในพรมิหารสี่แต่ก็ต้องมีพื้นฐานอนาปานุสติเป็นพื้นไว้เนี่ยปล่อยใจให้มันลอยเห็นใจมันเฟื่องเอาจปะปนาปาก็พุทธานุสติควบคุมใจวิธีการระงับความโกรธเท่านี้คุณพอเหลือแหล่ ทำด้านนั้นเหลือหลือกินเหลือใช้อะไรท่านทอาไหลมองดูเวลาที่จะแนะนำท่านก็หมดเส็จแล้วนี่ต่อที่นี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมหาใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนานและพิจารณาตามอัตยาสายจึงกว่าเวลานั้นท่านจะเห็นว่าสมควรวันเลิกสวัสด,ดี